สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวอลิสราทับเที่ยงนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงเรียนบ้านทอนพลาตำบลนาชุมเห็ดอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าที่โรงเรียนบ้านทอนพลาเนี่ยมีแหล่งเรียนรู้อะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็เป็นส่วนคอกไก่ของโรงเรียนบ้านทอนพลานะคะ ซึ่งตอนปิดเทอมนะคะคุณครูเวรนะคะ ก็จะต้องเป็นคนมาเก็บไข่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงเปิดเทอมนะคะ ก็จะให้นักเรียนนะคะ ในช่วงชั้นปีที่สี่ประถมศึกษาปีที่สี่ถึงประถมศึกษาปีที่หกนะคะ เป็นคนมาเก็บนะคะ เพื่อจะได้เรียนรู้ถึงวิธีการเก็บไข่แล้วก็ให้อาหารไก่นะคะ แล้วก็ฝึกนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมของโรงเรียนด้วยค่ะ ต่อไปนะคะเมื่อเราเก็บไข่เสร็จนะคะ ไข่ที่เราได้นะคะ ก็คือเราจะเก็บใส่ตะกร้าใช่ไหมคะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเรานะคะจะนำไข่นะคะ มาชั่งนะคะกับเครื่องชั่งดิจิตอลนะคะ ซึ่งเราจะชั่งนะคะตามตารางวัดไซส์ไข่นะคะ ตารางวัดไซส์ไข่ไก่นะคะ จะมีขนาดเบอร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ ซึ่งเบอร์หนึ่งนะคะจะมีขนาดใหญ่สุดนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะชั่งได้หกสิบสองนะคะ ก็คือเบอร์สองนะคะ เราก็จะแยกนะคะตามขนาดน้ำหนักนะคะ เพื่อนำไปขายนะคะ ให้กับร้านค้าด้านนอกนะคะ หรือว่าผู้ปกครองที่สนใจนะคะ
ต่อไปนะคะ เมื่อนักเรียนได้แยกไข่ออกเป็นไซส์แล้วนะคะ นักเรียนนะคะก็จะทำการออกแบบโลโก้นะคะ เพื่อนำมาติดบนผลิตภัณฑ์นะคะ ของโรงเรียนของเรานะคะ ซึ่งเป็นตะกร้านะคะ และนำไข่ไก่ที่ใส่ตะกร้าเนี่ยไปเป็นของฝากในโอกาสต่างๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ โรงเรียนของเรานะคะ ก็ยังส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยปลูกผักชนิดต่างๆนะคะ อย่างเช่น ผักหวานมะเขือกะหล่ำปลีนะคะ เพื่อนำผักเหล่านี้นะคะ มาทำเป็นอาหารกลางวันนะคะ และนอกจากนี้นะคะยังมีการเพาะเห็ดนะคะ เพื่อนักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการเพาะเห็ดนะคะ แล้วก็นำเห็ดนี้เนี่ยมาทำอาหารกลางวันเช่นเดียวกันค่ะ และที่โรงเรียนนะคะก็ยังมีบ่อปลานะคะ ซึ่งเรานะคะก็จะเลี้ยงปลาดุกนะคะ ในหนึ่งภาคเรียนเนี่ยเราก็จะนำปลาดุกนี้นะคะ ไปขายแล้วก็นำเงินนะคะ เข้าโรงเรียนค่ะ สิ่งที่นักเรียนได้รับจากโครงการเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่ง นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการดูแลไก่ การให้อาหารไก่และเก็บไข่ไก่ สอง นักเรียนได้เรียนรู้นอกห้องเรียน สามารถนำไปเสริมสร้างอาชีพในอนาคต สาม นักเรียนได้นำผลผลิตที่นักเรียนได้ไปจำหน่ายในงานต่างๆที่โรงเรียนมีส่วนร่วมเพื่อให้มีรายได้เข้าโรงเรียน สี่ นักเรียนสามารถนำผักที่ปลูกเองมาขายให้กับโรงเรียนเพื่อนำไปทำอาหารกลางวัน ทำให้นักเรียนมีรายได้
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน วันนี้นะคะทุกคนนะคะก็ได้เห็นนะคะ สิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ได้เห็นต้นไม้ได้เห็นแหล่งเรียนรู้นะคะ ของโรงเรียนบ้านทอนพลาไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะดิฉันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ